สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน รายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รหัสวิชาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เรื่อง หลักสุขาภิบาลร้านอาหาร และสถานที่จำหน่ายอาหารสำเร็จรูป ร้านอาหารและสถานที่จำหน่ายอาหารสำเร็จรูปตามหลักสุขาภิบาล ต้องมีคุณสมบัติด้านสถานที่ บุคลากร ภาชนะอุปกรณ์และกระบวนการจัดการที่สะอาด ปลอดภัย โดยต้องมีระบบการจัดการที่เหมาะสมกับอาหาร รวมถึงการระบายอากาศที่ดี แสงสว่างเพียงพอ การกำจัดขยะและน้ำเสีย และการป้องกันสัตว์และแมลงนำโรค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ร้านอาหารตามหลักสุขาภิบาล คุณสมบัติของสถานที่ พื้น ผนัง เพดาน สะอาด ทำความสะอาดง่าย วัสดุแข็งแรง ไม่ชำรุด และมีแสงสว่างเพียงพอ การระบายอากาศ ต้องมีเพียงพอ และปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ โต๊ะและเก้าอี้ โต๊ะเตรียมอาหาร หรือจำหน่ายอาหารต้องสูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร และโต๊ะสำหรับบริโภคต้องสะอาด ห้องน้ำ ต้องสะอาด มีอ่างล้างมือ พร้อมสบู่ และแยกเป็นสัดส่วนจากบริเวณปรุงอาหาร การป้องกันสัตว์และแมลง มีมาตรการป้องกันสัตว์และแมลงนำโรคเข้ามาในบริเวณร้าน ต่อมา สถานที่จำหน่ายอาหารสำเร็จรูปตามหลักสุขาภิบาล คุณสมบัติของสถานที่ แสงสว่างภายในร้าน มีแสงสว่างเพียงพอ และมีการระบายอากาศที่ดี การตกแต่งสีทั้งภายในและภายนอก นอกจากการทาสีร้านค้าให้สดใสสว่างสวยงามแล้ว สีของหีบห่อ และตัวสินค้าก็สามารถนำมาตกแต่งให้ร้านค้าดูดีขึ้น ให้ผู้คนเห็นสินค้าชัดเจนและสวยงาม การจัดวางสินค้าบริเวณทางเข้าร้านใกล้ๆทางเข้าร้าน เป็นที่เหมาะสำหรับจัดวางสินค้าที่ต้องการเสนอขายเป็นพิเศษ เพราะเป็นที่ที่ลูกค้าทุกคนต้องเดินผ่านเข้าออก จึงต้องจัดสินค้าไว้บริเวณนี้ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า การจัดหมวดหมู่ของสินค้า สินค้าที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน หรือใช้ร่วมกันจะต้องจัดวางไว้ด้วยกัน เช่น น้ำดื่ม เครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลม ขนมปังสดและเบเกอรี่ ขนมขบเคี้ยว เป็นต้น การติดป้ายบอกประเภทของสินค้า เพื่อให้รู้ว่าสินค้าอยู่ที่ใด เป็นการติดป้ายบอกชนิดของสินค้าตามที่จัดไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกในการค้นหาสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการ การติดป้ายราคาสินค้า การติดป้ายราคาคือการแสดงราคาให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้บริโภครับทราบข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ และเป็นข้อกำหนดตามกฎหมายสำหรับผู้จำหน่ายสินค้าและบริการ โดยผู้จำหน่ายต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจน ร้านอาหารและสถานที่จำหน่ายอาหารสำเร็จรูปต้องคำนึงถึง สุขอนามัยของสถานที่และผู้ปฏิบัติงานเช่น พื้นที่สะอาด ระบายอากาศดี มีแสงสว่างเพียงพอ ความสะอาดของวัตถุดิบและภาชนะ เช่น ใช้วัตถุดิบสดใหม่ ภาชนะสะอาดเก็บถูกสุขลักษณะ และการจัดการขยะและน้ำเสีย เพื่อป้องกันการปนเปื้อนและรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง และมีป้ายสัญลักษณ์รับรองความสะอาด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนกันจนจบ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ